สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Telluride ในรัฐ Colorado นะครับ
ใช่ นี่ข้างหลังนี้เลย เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในนะคะ
นี่ข้างหลังวิวอลังการมากเลยดูภูเขาดิ โอ้โห
โอ้ยหิมะเต็มเลยเนาะ
อืม สวยอลังการเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่downtown Telluride แล้วนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ
เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ ก็คือเป็นเมืองกลางหุบเขานะครับ ดูดิ เห็นไหม
เป็นเมืองเล็กๆเนาะ
ใช่ เมืองเล็กๆน่ารัก ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ก็เงียบๆเนาะ
ตอนนี้กี่โมงเจ็ดโมงครึ่ง
บรรยากาศเงียบสงบ ใช่ เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ลบสิบเอ็ดองศา
โอ้ย
เย็นมาก <laughs>
เย็น แต่ว่าเรามีถุงมือแบบกันกันหนาวได้อะ
ใช่ ไม่งั้นจะเจ็บมือมาก
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูกัน
ใช่ ตอนนี้ร้านค้าอะไรก็ยังไม่ค่อยเปิดเนาะ เรามาเช้ามากเลย ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นชมเมืองกันนะครับ ไป พวก store shop ต่างๆ ร้านอาหารก็ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่
อยากกิน hot chocolate อะ
เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟกินกันเนาะ กินช็อกโกแลตร้อนๆเนาะ
ดูอากาศแบบว่าอุ้ยโรแมนติกมากเลยอะ
น้องจะหนาวไหมอะ
น้องไม่หนาวหรอก น้องเป็นหมาหิมะ
นี่ไงเขาซื้อกาแฟกัน
เฮ้ยร้านกาแฟ เดี๋ยวกลับมาซื้อได้ไหม
อืมค่อยกลับมาซื้อ
แต่ดูอากาศข้างบนคือแบบ หิมะหรือเปล่า มีหมอกหมอกด้วย
หมอกอยู่บนยอดเขาอะ
เมืองสวยมาก
คือบรรยากาศเหมือนแบบอยู่ในสวิตเลยนะ มันอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ ก็คือที่รัฐ Colorado เนี่ยจะมีฉายาสวิตเซอร์แลนด์ในอเมริกานะครับ เพราะว่า บรรยากาศ วิวภูเขาบ้านเมืองเนี่ยมันจะเหมือนสวิตเลย แต่ผมก็ไม่เคยไปสวิตนะ
เห็นในรูปไง
แต่ ใช่เห็นในรูปในวิดีโอในเน็ตต่างๆเนี่ยคือมันเหมือนมาก คือหลายๆเมืองจะเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยเลยอ่ะ คืออลังการอาจจะแบบความสวยอาจจะแตกต่างกันไป แต่ก็คือวิวประมาณนี้เหมือนยุโรปเหมือนอยู่สวิตอ่ะ
ควันออกปาก
<laughs>
เห็นปะ
นี่ตอน <laughs> นี่ ตอนนี้เราก็เดินมาเหมือนจะสุดทางเมืองแล้วเนาะ
ใช่
เหมือนสุดทางแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรข้างในก็น่าจะเป็นพวกหมู่บ้านคนอะใช่ไหม
อืม เป็นเมืองแบบว่าเล็กมากๆเลย อันนี้ก็คือ downtown เลยนะคะ เป็น downtown ของเมือง Telluride เลย
ใช่นี่ร้านค้าอะไรก็ไม่มีแล้วนะหมดหมดอยู่แค่นี้ละ
ใช่ มีหิมะตกเบาๆด้วยอะ หรือว่าหิมะมันปลิวมาจากต้นไม้ อุ้ยดูดิ ตกไม่เยอะ เห็นหิมะตกไหมอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบบ้านคนแล้วนะคะ หมดพวกแบบว่าร้านค้าร้านอะไรก็จะเป็นบ้านคนนะคะ บ้านคนอยู่นี่ โอ้ นี่แถบนี้บ้านคนนะคะ สวยเนาะ สิ ตรงนู้นก็เป็นภูเขา หิมะตกอ่ะ เห็นไหม
ตอนนี้เดินเล่นคือหนาวมากๆเลย
หิมะตก
ใช่หิมะก็ตกไปปลอยๆนะ
นิดนึง แต่ในกล้องเหมือนว่าไม่เห็นหิมะตกอ่ะ
อืม หนาวเดี๋ยวไปหาช็อกโกแลตร้อนๆกินกันเนาะ
เออกาแฟก็ได้อะไรก็ได้ร้อนๆ
เออ
ตอนนี้คือมือแข็งหมดแล้วอ่ะ
เออ
แอบเจ็บนิดนึงโอ้ย
อืม ไปเดี๋ยวไปซื้อช็อกโกแลตร้อนกินกันปะ ตอนเช้ามืดเงี้ยเขาก็จะมีพวกรถกวาดหิมะเนาะ
อืม
มาเคลียร์พื้นที่เคลียร์ถนนให้รถวิ่งได้อืมโอ้
All right. All right, Nancy.
นี่
Thanks for the call.
เมื่อกี้ฝรั่งเขาก็
ใช่
ทักทายโบกมือทักทายนะ เอาจริงๆนะ อยู่นี่เราไม่เคยแบบโดนเหยียดโดนอะไรตรงๆเลยเนาะก็ไปเที่ยวไหนก็มีแต่คนที่แบบเขาดูเป็นมิตรกันอะฝรั่งที่นี่เขาก็ดูเป็นมิตรดู friendly นะ ไปเที่ยวไหนเขาก็ทักทายกัน ก็ say hi ทักทายกันปกติ ไม่มีใครมาเหยียดกันนะจริง
อืมอาจจะเป็นเมืองเล็กๆก็ได้ที่เราไปอ่ะ
ๆใช่
ส่วนมากเมืองเล็กๆอ่ะ
อืม
ฝรั่งเขาก็จะทักทายกันอะไรอย่างเงี้ย
ทางใช่เขาจะดูเป็นมิตรยิ้มแย้มด้วยนะ
นี่ไงคะช็อกโกแลต
นี่เดี๋ยวมากินร้านข้างหลังนี้ไป
ไปดูดิ โอ้หิมะตกบรรยากาศแบบว่าโรแมนติกเนาะ นี่ได้ hot chocolate มากินด้วยหนาวๆอย่างนี้ต้องกินแบบอะไรร้อนๆเนาะหิมะตกอ่ะ ในกล้องเห็นปะ
เห็นเนี่ย
เอ้ยมันติดจมูก
นี่เมื่อกี้มีป้าเขาจอดรถมาถ่ายรูปให้เราด้วยนะเห็นเขาเห็นเรายืนถ่ายรูปกลางถนนเนี่ยเขาแบบจอดรถถ่ายรูปให้เราเลย คือเขาคนที่นี่ใจดีนะจริงๆนี่ดูดิเขาเลี้ยวรถมาแล้วเขาก็จอดรถตรงกลางแล้วก็ แบบว่าเออแต่ฉันถ่ายรูปให้ไหมเขาบอกอย่างนี้ ใจดีมาก
อันนี้เขาก็จะไปเล่นสโนว์บอร์ด สกีอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
โอ้โรแมนติกมาก
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่อื่นต่อกันนะครับ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เป็นสไตล์เหมือนที่เราพาไปดูเมืองเล็กๆหลายๆที่อย่างเงี้ย หน้าร้อนก็จะอีก feel หนึ่งเนาะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ที่เรามาคือพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามีหิมะบนภูเขาให้เราเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ย
ใช่
เนาะ
มันก็ได้อีก feel อีกแบบ เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Glenwood Hot Spring นะครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ ไฟดับทั้งเมืองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าโรงแรมนะครับ แต่ว่าโรงแรมไม่มีน้ำไม่มีไฟทำอะไรไม่ได้เลย